สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิวเปรียบเทียบ DX FAIZ Driver รุ่นที่ผลิตเป็นครั้งแรกในปี สองพันสาม แล้วก็รุ่นใหม่ที่เพิ่งทำออกมาในปีนี้ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Faiz Phone ขนาดและรายละเอียดต่างๆ ก็ต้องเรียกว่าเหมือนกันเป๊ะ ในส่วนด้านใน หน้าจอ ปุ่มกด แล้วก็ด้านหลังในส่วนของ Mission Memory รุ่นใหม่ก็จะมีการลงสีที่ละเอียดขึ้น แต่ขนาดก็ยังคงเท่าเดิม ในส่วนล็อกด้านข้างก็ต้องเรียกว่าเหมือนกันนะครับ แต่เผอิญของเก่าที่ผมได้มาโดนเอาไปทำสีเงิน แต่ถ้าดูด้านหลังก็จะพบว่าเป็นเนื้อสีแบบเดียวกัน ในส่วนของสายก็ยังคงเป็นรูปแบบเดียวกัน ที่ผมว่าคนที่มีของเก่าหลายคนก็คงจะเจอปัญหาสายปริหรือขาดกันนะครับสายรัดเข็มขัดก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ของเก่าของผมก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้ว ในส่วนของฐานก็ยังคงมีขนาดเท่ากัน แต่สีรุ่นใหม่ก็จะทำมาดูสวยขึ้น ในส่วนด้านหลังถ้าเราสังเกตดีๆ ส่วนที่ปั๊มรายละเอียดการผลิตก็จะเขียนไม่เหมือนกัน แล้วเราก็มาเปรียบเทียบเสียงต่างๆกันดูบ้าง
Connection.
ก็ต้องเรียกว่าแม้ของใหม่จะดูเสียงดังไม่เท่ากับของเก่า แต่เสียงก็ฟังดูเพราะขึ้น แล้วก็เหมือนกับในเรื่องมากขึ้น แต่ก็ใช่ว่าตัวใหม่จะไม่มีข้อเสียกันเลย ซึ่งจุดที่หลายๆคนจะขัดใจกันมากที่สุดก็คือ การกดปุ่มแบบต่อเนื่อง ที่ของใหม่จะมีอาการที่เรียกว่าเสียงตัดนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อเสียของรุ่นใหม่เลยก็คือไม่สามารถเล่นร่วมกับ DX Faiz Blaster ของเก่ากันได้ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของชั้นสีที่ทำมาหนาขึ้นกว่าตัวเก่า ส่วนตัวเก่าแค่เลื่อนเบาๆก็เข้ากันไปได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปรียบเทียบ DX Faiz Driver รุ่นที่ผลิตครั้งแรกกับรุ่นใหม่ที่ออกมาในปีนี้ ส่วนตัวผมคิดว่ารุ่นใหม่มีปัญหาจุกจิกก็จริง แต่อย่างน้อยก็เป็นรุ่นที่ทำมาใหม่ ความคงทนของวัสดุต่างๆ ก็น่าจะดีกว่าไปเก็บรุ่นที่ผลิตมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ที่หลายๆจุดก็เริ่มเสื่อมกันไปตามกาลเวลา ถ้าใครสนใจ ผมว่าช่วงนี้ก็น่าจะหากันได้ไม่ยาก แล้วก็ไม่แพงกันอีกด้วย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ